i9 Gen 11 Desktop แรงสู้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Multi Thread หรือว่า Single Thread โน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรงกว่า i9 Gen 11 Desktop ครับ ใครจะไปเชื่อคือการ์ดจอโน้ตบุ๊กให้แรมเยอะกว่าการ์ดจอ Desktop ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การ์ดจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ 3080 Ti ให้แรม 16 กิก ซึ่งความแรงผมลอง test เทียบกับ Gen 11 Desktop นะ ใช้คำพูดว่าเครื่องนี้แรงแซงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Multi Thread ไม่ว่าจะเป็น Single Thread คือมันเป็นโน้ตบุ๊กสุลต่านจริงๆ ในปี 2022 นี้ครับ ผมมองว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ ตบ PC ได้หลาย ๆ เครื่องมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU Gen 12 ของ Intel ตัวใหม่ หรือว่าการ์ดจอ NVIDIA ซีรีส์ใหม่ที่แบบใส่มาโหดมากอะ Gen 11 Desktop สู้ไม่ได้อะมันโหดขนาดนั้นเลยครับ สวัสดีครับ ก็พบกับผมนบ Extreme IT นะครับ วันนี้ขอรีวิวแบบตกใจตกใจปนอึ้งนิดนึงแล้วกัน เนื่องจากว่าวันนี้ผมได้รับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกว่ามีการยกเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ เป็นตัว ROG strix scar 15 นะครับ เครื่องนี้ก็พูดว่ายังไงดีอ่ะผมได้ลองเล่นลอง test แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance เรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของความร้อนเนี่ย นี่มันคือ PC ที่เรียกว่าสามารถพกพาได้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย CPU ตัวนี้เขามาเป็น Intel Core i9 Gen 12 ครับ และ Gen 12 ตัวนี้เนี่ยคือเป็น CPU แบบ 14 core 20 thread 14 core 20 thread หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วเนาะที่มันเป็นในส่วนของตัว Gen 12 Desktop เนี่ยก็จะมีทั้ง P core E core โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มี 6 P core แล้วก็ 8 E core นะครับ ซึ่งความแรงผมลอง test เทียบกับ Gen 11 Desktop นะ ใช้คำพูดว่าเครื่องนี้แรงแซงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Multi Thread ไม่ว่าจะเป็น Single Thread คือมันเป็นโน้ตบุ๊กสุลต่านจริงๆ ในปี 2022 นี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการ์ดจอ ใครจะไปเชื่อคือการ์ดจอโน้ตบุ๊กให้แรมเยอะกว่าการ์ดจอเดสก์ท็อปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การ์ดจอโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ 3080 Ti ให้แรม 16 กิกดังนั้นหมายความว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่มันคือ PC ที่ย่อส่วน เป็น PC ที่สามารถพกพาไปไหนมาก็ได้ครับ แล้วก็มันไม่ได้จบแค่ในส่วนของตัวสเปค CPU กับการ์ดจอนะ หน้าจอรอบนี้คือแบบมาโหดมาก อันนี้ที่ผมเห็นสเปคมานะคือเป็นแบบจอ Full HD ปกติครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ sRGB 100%เท่านั้นยังไม่พอ ได้ refresh rate แบบ 300 เฮิร์ตซ์เฮ้ย นี่มัน PC หลาย ๆ เครื่องคือยังทำไม่ได้เลย PC หลาย ๆ เครื่องยังอยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์240 เฮิร์ตซ์กันอยู่นะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่หลาย ๆ คนแบบมีปัญหากันมากนะครับ นั่นก็คือพอโน้ตบุ๊กแรง ๆ เนี้ยให้การ์ดจอแยกมาก็จริง แต่บางทีทำงานแล้วก็จะเจอปัญหา การ์ดจอแยกไม่ทำงานบ้าง การ์ดจอแยก run ไม่เต็มบ้าง ไปมัวแต่อิงการ์ดจอ on CPU ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยทาง ROG ก็ใส่ตัว Max Switch มาให้ด้วยครับ ดังนั้นหมดปัญหาเลยว่า เวลามันสับไปใช้งานการ์ดจอแยก มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ตัว Max Switch ตัวนี้จะมาแก้ไขแล้วก็เพิ่ม performance ของการ์ดจอแยกเนี่ยได้ 15-40% 43% เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งต้องตอบตามตรงครับ แม่งดีอย่างนั้นจริงๆ คือลองเล่นแล้วลองใช้แล้วแล้วมันก็ ดีสมคำล่ำลือ และอีกสิ่งหนึ่งที่รอบนี้ทาง ROG อัปเกรดมาเพิ่มนะครับ ตัว Strix Scar เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วว่าไฟ RGB ใส่มาให้ทุกจุด มองด้านล่างตรงนี้ก็ RGB คีย์บอร์ดก็ RGB ใต้จอตัวนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ จะมีไฟ RGB อยู่ใต้จอส่องสว่างมา ซึ่งมันเหมือน gen ก่อนหน้าใช่ไหม แล้วก็แน่นอนความที่มันเป็น RGB เนี่ยมันก็บ่งบอกถึงเกมเมอร์ รอบนี้ทาง ROG ใส่ RGB มาทุกอย่างครับ นี่เลยตอนนี้ผมเปิดหน้านี้อยู่ มันเป็นหน้าจอ wallpaper แบบ RGB ครับ เฮ้ย มีด้วยเหรอ นี่ครับ ผมทำอะไรให้ดู ตอนนี้ setting เรียบร้อยแล้วครับ และลองดูพื้นหลังหน้าจอดีๆนะครับ เห็นไหมว่าพื้นหลัง wallpaper ยังเป็น RGB แล้วมันไม่ใช่ RGB ธรรมดา มันเป็น RGB ที่รองรับ Aura Sync นะครับ เขาจะ sync สีไฟ RGB เนี่ยวิ่งตามกับคีย์บอร์ดวิ่งตามกันทั้งเครื่อง รอบนี้คือมาโหดจริง ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วว่า ROG รอบนี้คือเขาใส่แบบจัดเต็มทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสเปค ไม่ว่าจะเป็นความแรง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ แต่เจ้า Strix Scar ตัวนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีลูกเล่นอีกหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแรม แรมรอบนี้นะครับเขาอัปเกรดไปใช้เป็นแรม DDR5 แล้ว แล้วก็ได้ความจุแบบ 32 จิกเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว bus 4,800 เฮ้ย 4,800 บนโน้ตบุ๊กมันไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าให้มาแบบสุดยอดมาก แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนที่ผมบอกว่ารอบนี้มีการยกเครื่องมาใหม่ ตัวชุด heat pipe ระบายความร้อนเนี่ยปรับใหม่เป็นแบบ6 heat pipe มี 2 พัดลมด้วยกันนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอตัวซิลิโคนเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะก็ใช้เป็นตัว Thermal Grizzly หรือว่าตัวโลหะเหลว แต่รอบนี้เขาอัปเกรดตัวโลหะเหลวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็นตัว Extreme นะครับก็ระบายความร้อนดีกว่าซิลิโคนทั่วไปก็พูดตามตรงว่า <laughs> ดีกว่าแค่ประมาณ 17 เท่าเท่านั้นเฮ้ย17 เท่า 17 เท่ามันเย็นประมาณไหนก็เย็นกว่าซิลิโคนปกติประมาณ 14-15 องศา ถือว่าจัดเต็มมากนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมดูครั้งแรกแล้วก็แบบเฮ้ยตกใจมากกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะ แต่เดี๋ยวเรามาลองดูตัวจริงกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่ไม่โอเคสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยจอเนี่ยจัดเต็มมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยโอเค ยังคงเหมือนเดิมก็คือโดนตัดในส่วนของตัวเว็บแคมไปนะครับ ตัวเนี้ยจะไม่มีกล้องเว็บแคมของตัวโน้ตบุ๊กมาให้นะครับ แต่ ROG เนี่ยเขาเล็งเห็นแล้วว่าเขาให้ซอฟต์แวร์ตัว Armoury Case มา 1 ตัว แล้วก็จะมีตัว MyASUS นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถใช้ตัวกล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นกล้องเว็บแคมได้ อันนี้ถือว่าเจ๋ง เขาก็เรียกว่ามีการออกแบบ ให้มันใช้งานได้ จริง แล้วก็ทุกคนน่าจะพกโทรศัพท์มือถือกันอยู่แล้ว แต่ถามว่าความสะดวกสบายยังไงยังไงก็มีกล้องเว็บแคมที่ตัวมันน่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการเล่นลวดลายคีย์บอร์ดไฟ RGB จัดเต็มอยู่แล้วสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนาะแล้วก็ได้แถบคาดที่เป็นโลโก้ ROG ตัวนี้ถือว่าทำออกมาดีมาก แล้วก็ในส่วนของซีกด้านบนตัวนี้เนี่ย body เขาจะเป็นตัวพลาสติกใสนะครับทำให้ดูแบบมองเห็นไปยังด้านล่างสวยงามมากขึ้น แล้วก็ไฟ RGB อะไรต่างๆเนี่ยโดดเด่นเนาะตัว Touchpad ยังคงมีฟังก์ชันตัว Num Lock มาให้ครับ ก็คือถ้าสมมติคุณอยากจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นตัวเลข คุณสามารถกด Num Lock ตรงนี้ได้ ก็ถามว่าใช้งานสะดวกไหมก็สะดวก แล้วก็ทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันยังคงได้ปุ่มที่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ สเปคมีติดสติกเกอร์เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Certify เรื่องของ CPU i9 เรื่องของ ROG เรื่องของ RTX อันนี้ก็คือทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วเนาะ ด้านหลังมาดูด้านหลังนิดนึงความสวย เห็นไฟที่โลโก้ไหมคือรอบที่แล้วเนี่ยตัว gen ก่อนหน้าเนี่ยทาง ROG เขาก็ให้ไฟโลโก้มาใช่ไหมครับ เป็นไฟที่แบบว่าแสงสว่างสว่างแบบสว่างมาก บางครั้งมันดูแบบเสลอเกินไหมใช้คำพูดว่าเสลอเลยดีกว่าแต่เครื่องนี้เขาเปลี่ยนแนวไฟ RGB ใหม่ เขาจะเป็นไฟที่เรียกว่าติดมาแค่ขอบๆรอบๆครับพอมันติดมาแค่ขอบๆรอบๆเนี่ยมันทำให้ดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น มันจะมีส่วนที่เรียกว่ามีแสงไฟ แล้วก็ส่วนที่ไม่มีแสงไฟทำให้ตัวโลโก้ ROG เนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟใต้หน้าจอตัวนี้ พอเรามองจากทางด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีความสวยงามเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับตัว gen ก่อนหน้าก็คือเรื่องความสวยมีการปรับแต่งมาเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแถบตัวนี้ก็ยังคงมีมาให้อยู่ในกล่องก็จะมีหลายสีนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนก็เป็นตัว ROG แล้วก็มีตัวพิเศษด้วยอันนี้ ถือว่าออกแบบมาสำหรับใครที่แบบขี้เบื่อหรือว่าเพื่อนซื้อตามและกลัวซ้ำก็ไปหยิบตัวนี้ในกล่องมาเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเชยชมและชมเชยกับตัว ROG Strix เครื่องนี้ก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วกันสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้พอร์ตการเชื่อมต่อผมไม่มีอะไรให้ติจริงๆ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรให้ตินะครับอย่างแรกเลยพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังมี DC adapter อันนี้รองรับการชาร์จอะแดปเตอร์ค่อนข้างใหญ่ อันนี้เป็นปกติสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming พอร์ตแลนครับ พอร์ตแลนตัวนี้เนี่ยรองรับอินเทอร์เน็ตในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพอร์ตแลนกิกะบิตครับเขาเป็นพอร์ตแลน2.5 กิก ดังนั้นหมายความว่าถ้าบ้านคุณใช้เน็ต2กิกเชื่อมต่อตัวนี้เน็ตวิ่งเต็ม และถ้าสมมติไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ล่ะ เครื่องนี้รองรับ Wi-Fi 6E นะครับ ดังนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E เนี่ยก็วิ่งได้ความเร็ว2กิกเหมือนกัน น่าสนใจเลย มีพอร์ต HDMI มาให้ครับ มี USB Type C ที่เป็นแบบ Thunderbolt และก็ตัวนี้เป็น Thunderbolt 4 เรียกว่ายกเครื่องใหม่ทั้งหมด ส่วนของด้านขวามือที่ทุกครั้งเวลาผมรีวิวโน้ตบุ๊กและถ้าพอร์ตมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย ผมจะชอบด่าชอบติ รอบนี้ครับ ROG ตัดออกไปให้หมดเลยครับ มีตัว ROG Keystone 1 ตัว ก็ Keystone ตัวนี้ยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนกับการเซฟโปรไฟล์เวลาเราเอาไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์เพื่อนๆอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปใส่แล้วก็เป็นเซตโปรไฟล์ได้ หรือว่ามีโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวใช้งานแบ่งพี่น้องกันนะครับ ก็ใช้ Keystone ของใครของมันก็จะเป็นการเซตโปรไฟล์ตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ มีรูระบายความร้อนมาให้ ส่วนพอร์ตนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแทนครับ พอร์ตด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มิล มีในส่วนของตัว USB ครับ USB 3 ตัวนี้มีมาให้ทั้ง2พอร์ตด้วยกัน ก็เรียกว่าการเชื่อมต่อเหลือๆ เสียดายขาดไปแค่ 1 พอร์ตก็คือ SD card reader อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แต่ถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ดีเลยเพราะหน้าจอคือเขาเทพมาก และในส่วนของสเปคอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดเจาะลึกอะไรไปก็เป็นพวก SSD ตัวนี้ก็แน่นอนรองรับ Gen 4 แล้วนะครับความเร็ว SSD เนี่ยรองรับถึง7 กิกเลยเป็น PCIe Gen 4 ระบบเสียงรองรับ Hi-Res Audio นะครับผมแล้วก็พวก Dolby Atmos มีมาให้ทั้งหมดอะแดปเตอร์ 280 วัตต์ สามารถรองรับการชาร์จผ่านตัว PD Charge ได้ด้วย ตัวนี้ก็เรียกว่าใครมีอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆ พกพาไปใช้งานนอกสถานที่ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของชุด cooling นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะมี 2 พัดลม แล้วก็มีในส่วนของ heat pipe 6 เส้น การอัปเกรดตัวนี้มี M.2 มาให้ 1 ตัวแล้ว แล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัว ซึ่งสามารถซื้อ M.2 ตัวเทพได้เลย Gen 4 นะครับใส่เข้าไป 2 อันติดกันซ้ายขวานะครับตัวแรม 32 กิกแต่ถ้าใช้ไม่พอถอดอัปเกรดเปลี่ยนได้อีกนะก็เรียกว่าเครื่องนี้คือที่สุดของโน้ตบุ๊ก gaming ตัวแรงที่ใครแบบไม่ได้สนใจว่าน้ำหนักต้องเบาเพราะเครื่องนี้ 2.3 กิโลหนักไหมก็ต้องบอกตรงๆว่าค่อนข้างหนัก แต่ก็ไม่ได้หนักจนถึงขั้นแบกไม่ไหว ไม่ใช่แบบ 2.7 2.8 กิโลเพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ไซส์ของเขาเนี่ยยังอยู่ในโซน 15.6 นิ้วอยู่ ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้จัดหนักจัดเต็มทุกอย่างนะครับพูดไปเนี่ยก็ไม่น่าจะเชื่อกัน เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดีกว่า ไปลองดูสเปคลึกๆว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันครับ สเปคครับ นี่เลยใหม่ล่าสุดอย่างที่บอกไปเป็น i9 Alder Lake นะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนตัวเดสก์ท็อปเลย 10 นาโนนะครับ Max TDP เนี่ยที่ 45 วัตต์ เป็น CPU แบบ 6P Core บวก 8E Core นะครับผมก็เป็น Performance Core 6 Core แล้วก็แบบประหยัดพลังงานทั้งหมด 8 Core รวมกันทั้งหมด 20 thread ด้วยกันนะ ตัวนี้ 4.9 กิกครับ เมนบอร์ดก็เป็นของตามบอดี้ G533ZX รองรับ PCI Expansion 4.0 นะครับ SSD ก็ถ้าใครมี M.2 4.0 สามารถใช้งานได้ RAM ครับ 32 กิก DDR5 และดู bus ความเร็ว โอ้โห 4,800 bus ความเร็ว 4,800 บนโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว RAM ครับ เป็นชิปของ SK Hynix นะครับ การ์ดจอครับ มี Intel Iris Xe แล้วก็มีการ์ดจอแยก ซึ่งการ์ดจอแยกผมอยากจะให้ดู Memory Size 16 กิก 3080 Ti อันนี้คือเยอะกว่าของ Desktop อีกนะ Desktop รู้สึกจะ 12 กิกหรือ 10 กิกเนี่ยแหละสำหรับตัว 3080 Ti แต่ว่าบนโน้ตบุ๊กเนี่ย 16 กิกครับ แล้วก็ความแรงครับ อันนี้แอบช็อกเหมือนกันคือ Single Thread ได้คะแนนที่ 764.9 ครับ Multi Thread อยู่ที่ 8,490 ซึ่งนี่ผมลอง test เทียบกับ i9 Gen 11 Desktop ขอย้ำว่า Desktop นะครับ i9 Gen 11 Desktop แรงสู้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Multi Thread หรือว่า Single Thread โน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรงกว่า i9 Gen 11 Desktop ครับ แล้วถามว่ามันสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตัวไหนได้ก็ต้องไปดูกับ Ryzen 9 5950X ของ Desktop นะครับ ที่มี 16 core Multi Thread แพ้ครับ อันนี้ก็ไม่แปลกใจหรอกแหม 20 thread จะไปสู้อะไรกับ 32 thread แต่สิ่งที่อยากให้ดูครับ Single Thread ยังไงก็ชนะ เรียกได้ว่าคือเครื่องนี้แรงน้องๆเดสก์ท็อปไม่ใช่แรงน้องๆเดสก์ท็อปดิผมเชื่อได้ว่าแรงกว่าเดสก์ท็อปที่คุณผู้ชมดูอยู่หลายคนเลยครับ อันนี้คือแรงมากนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยอาจจะมีคำถามกันมาเยอะใช่ไหมว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยให้แรมมาตั้ง 16 กิกแล้วตัว TGP ของการ์ดจอเนี่ยเท่าไหร่นะครับนี่ครับทาง ROG จัดมาให้เลย 150 วัตต์ ดังนั้นเรียกได้ว่าการ์ดตัวนี้คือแรงครับ เล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ performance อื่นๆครับ SSD เครื่องนี้ที่ให้มานะครับ ความจุ1 TB ครับ Read 6,379 Write 4,600 ค่า 4K โคตรสูง 70 กว่า ถือว่ามาโหดมากนะครับ แล้วก็ถ้าดูอย่างโปรแกรม PC Mark 10 อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบน้อยเครื่องมากที่ผมเคย test ได้แบบเกือบ 8,000 แทบจะไม่เคยมีเลย เครื่องนี้ได้ 7,800 นะครับ ถือว่าสูงทั้งระบบ แล้วก็ในส่วนของตัว 3D Mark นะครับ Time Spy อยู่ที่ 11,900 ตีไป 12,000 เลยก็ได้ครับ และดูอย่าง Fire Strike 27,000โคตรแรงนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของตัว Cinebench R20 ครับ Multi Thread 7,443 Single Thread 726 ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือมันแรงแบบโคตรแรงแรงแซง Threadripper ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่สเปคแรงมาก เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดูครับ มาลองกับเกม Forza 5 ดูนะครับ เกมนี้ก็ผมลองปรับเป็นแบบ Full HD ปรับสุดเลยในส่วนของตรงนี้นะครับ คือปรับวิ่งสุดเลย ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิเครื่องอยู่แค่ 75 องศานะครับ GPU อยู่ที่ 74 องศา ส่วนเรื่องความแรงของตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง Gen 12 การ์ดจอ 16 กิกขนาดนี้ frame rate ออกมานี่ 87 89 90 เรียกว่าแรงมากนะครับ แรมของตัวเครื่องก็ใช้ไป 14 กิก ดังนั้นเครื่องนี้คือไม่มีอะไรที่มันจะ run ไม่ไหวอ่ะ คือการ์ดจอ run เต็มร้อยนะครับ CPU run อยู่แค่ 35%ความร้อนคือไม่ถึง 80%เลยสำหรับเกม Forza 5 นะครับ แล้วก็หน้าจอได้แบบ 300 เฮิร์ตซ์อันนี้คือจบจริงๆ ก็เดี๋ยวลองดูสรุปครับว่าได้กี่เฟรมสำหรับเฟรมเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 91 เฟรม เครื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ ใครที่อยากจะเอาไปเล่นเกมอะไรต่างๆ ปรับภาพสุดเนี่ยไหวแน่นอน มาลองอีกเกมหนึ่งครับ Call of Duty Warzone อันนี้ผมปรับกราฟิกสุดหมดนะครับ Full HD เปิด DLSS Ultra Performance นะครับ เปิด Ray Tracing ครบหมดเลย สิ่งหนึ่งที่ผมแอบตกใจกับเกมนี้ก็คือ สรุปแล้วเกมนี้ยังไงแรม 16 กิกก็ไม่น่าเพียงพอนะครับ ต้องแรม 32 กิกเพราะดูดิ ล่อไป 20 กิกแล้วครับ เปิดเกมเกมเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิ CPU เกมนี้ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 81ถึง85 86 องศานะครับ แต่ว่าในเรื่องของ frame rate ยังไงยังไงเครื่องนี้ก็ถือว่าเล่นได้แล้วก็เล่นได้โคตรดีครับ 160 เฟรม ขอย้ำว่านี่คือการปรับกราฟิกแบบสูงสุดแบบ Full HD นะครับ ส่วนในเรื่องของความร้อนการ์ดจอครับ 74 องศาถือว่าเย็นมากนะครับ เย็นมากๆสำหรับในส่วนของการ์ดจอ ความร้อนถือว่าจัดการได้ดี อันนี้น่าจะเป็นเพราะตัว Thermal Grizzly รุ่นใหม่ที่เป็นตัว Extreme นะครับทำให้การคุมความร้อนอยู่ ไม่งั้นเอา CPU Gen 12 ไม่อยู่แน่นอน ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องอื่น ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นที่เขาไม่ได้ใช้พวกซิลิโคนที่เป็นโลหะเหลวเนี่ยความร้อนน่าจะมีแต่100 องศาแน่ๆนะครับ เนี่ยเล่นได้ลื่นมากเลยแล้วคือแบบ ถ้าเพื่อนๆเห็นที่จอจริงอ่ะสีจอมันจะสวยมากคือไล่เฉดสีดีมากอย่างว่า sRGB 100% เนาะแล้วก็ในเรื่องของ refresh rate 300 Hz คือมันทำให้ภาพแบบเนียนตามากๆครับก็ประมาณนี้แล้วกันตามนี้สำหรับ Warzone ไปลองดูเกมต่อไปปะ ลองอีกหนึ่งเกมเกมที่เรียกได้ว่ากินสเปคการ์ดจอแบบระดับสุลต่านแล้วก็หนาโน้ตบุ๊กที่ผมเคย test มาเนี่ยโอกาสที่จะเล่น Full HD แบบปรับสุดเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับเครื่องนี้ตอนนี้ให้ดูก่อน Graphic Quality นะครับผมปรับเป็นแบบ Epic นะไม่ใช่ High นะครับแล้วก็วิดีโอตัวนี้ Full Screen Full HD ดู frame rate ที่ทำได้ดิ100 เฟรมเลยอะและคือไม่มีอาการแบบที่ว่าวิ่งวิ่งแล้วสะดุดวิ่งวิ่งแล้วกระตุกนะคือแบบเนียนเลยครับใช้คำว่าเนียนเลยแล้วก็อุณหภูมิ CPU อยู่ 72 76 เกมนี้ไม่ค่อยได้กินสเปค CPU สักเท่าไหร่ไปเน้นการ์ดจอมากเฮ้ยคือการ์ดจอ TGP 150 วัตต์แล้วก็ขับด้วย CPU Gen 12 โน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือแรงกว่า PC หลายเครื่องอันนี้ผม confirm เลยใช้คำพูดว่า confirm ว่าแรงจริงครับ นี่เลยเกม SCUM ประมาณนี้ครับ ลองดูกับเกม PUBG ครับเกมนี้ก็เรียกว่าเน้นปั่นเฟรมกันใช่ไหมซึ่ง frame rate เนี่ยที่ผมลองดูตอนช่วงล็อบบี้นะครับจะอยู่ประมาณ 200-300 เฟรมครับลองช่วงเล่นจริงครับ200 เฟรมโอ้ยโอ้ยเจอคนอย่ายิงนะเฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็นลูกพี่ แป๊บหนึ่งวิ่งหนีก่อนนะครับก็220 เฟรมแต่ว่าการ์ดจอ run อยู่แค่โหคนเยอะมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมคนมันเยอะขนาดนี้วะก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น frame rate ที่ผมปรับ very low นะครับลองเล่น very low ลองปั่นเฟรมเพราะว่าหน้าจอ 300 เฮิร์ตซ์ใครหลายๆคนก็อยากจะเห็นตัวเลขแบบเฟรม 200-300 เฟรมใช่ไหมซึ่งถ้าถามว่าอยากจะเล่นแบบปรับภาพสวยๆอะพี่มันไหวหรือเปล่านะครับไม่ต้องถาม Ultra Full HD ลองดูครับ เฟรมก็แบบ 170 เฟรม 150 เฟรม การ์ดจอนี่คือ run เต็มเลยนะครับ 100% คือมันเป็นเครื่องที่สามารถตอบโจทย์แบบเกมแนว e-sport อยากปั่นเฟรม 300 เฟรมทำได้ อยากเล่นแบบเน้นภาพสวยก็ทำได้ 140 150 เฟรมกับเกม PUBG ครับ ก็เห็นผล test กันไปแล้วใช่ไหมครับ กับเจ้า ROG strix scar 15 เครื่องนี้บอกก่อนนะครับ เป็นรหัสรุ่นโมเดลตัว G543ZX ซึ่งราคาเนี่ยเดี๋ยวรอดูวันวางจำหน่ายนะครับ เครื่องนี้ก็คือมีวางจำหน่ายเลยตั้งแต่ 1 กุมภาไม่ต้อง pre-order มีของพร้อมขายนะครับ ตามร้านค้าไอทีทั่วไป อันนี้ก็ใครดูรีวิวนี้จบแล้ว ผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีของวางขายเลย เพราะว่ารีวิวนี้ปล่อยวันที่ 1 กุมภาแรงเร็ว ระบายความร้อนดี อัดทุกฟีเจอร์ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นความสวย ความแรง เรียกได้ว่าถ้ามีเงินพอนะครับ เครื่องนี้คือจบแน่นอนสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ก็ฝากกันไว้ครับ รอบนี้ Intel Gen 12 โน้ตบุ๊กมาแรงมาก เครื่องหน้าของทาง ROG เดี๋ยวผมมีมารีวิวให้รับชมกัน รอบหน้าอาจจะเป็นตัว TUF ก็ได้ TUF Series ราคาประหยัดหน่อย แต่ว่ายังคงได้ความแรงที่โหดมาก รอบนี้มี MUX Switch ทุกซีรีส์การ์ดจอให้ TGP มาโหดมากครับสำหรับโน้ตบุ๊ก Intel Gen 12 ปีนี้คือปีที่โน้ตบุ๊กโคตรแรง รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ ผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ